สามสองหนึ่งจ้า นี่ พี่น้องจ้า แต่แซ่บบ่ ข่อยเอาพอดีกินเนื้อไก่สีเขาเอิ่นบ้านเฮา นี่ แต่แซ่บบ่จ้า อ่างอ่างอ่าง <laughs> อืมนี่เนื้อเนื้อไก่ฉีกเขาเอิ่นพี่น้อง เนื้อไก่ฉีกจ้าเข้าปากไปเลยครับ อืม สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนสมองสุบอนเด้อจ้าเด้อ สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องกำลังเป็นกระแสมาแฮงอีกแล้วข่อยกินไปแล้วสองเที่ยขอยก็จัดอีกแล้วจ้านี่พี่น้อง ทุเรียนจ้าทุเรียน ทุเรียนหมอนทองจ้า อันนี้เป็นของจันทบุรีเด้อพี่น้อง บ่ทันละมีของระยองจ้ะ พู้นนะพี่น้อง พูใหญ่ๆพี่เห็นบ่ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้เป็นร้านแบบเกรด A เลยเลยพี่น้อง พรีเมียม คือเพิ่นการันตีเนื้อเลยจ้ะ เพิ่นขายแบบเป็นหน่วยแล้วก็แบบเป็น สั่งกิโลขีดพร้อม เดี๋ยวสิขึ้นชื่อร้านให้ อิหยังเกาะวัยรุ่นทุเรียนบ่หรืออิหยังนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ ให้เบิ่งชื่อเพจร้านเพิ่น มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า นี่พี่น้องเดี๋ยวสิปอก โอ้อันสิอันแกะอันนี้ให้เบิ่ง เบิ่งเนื้อเบิ่งในมัน เนื้อหลายพี่น้อง เม็ดหน่อย เม็ดหน่อย สามสองหนึ่งจ้า นี่ พี่น้องจ้า แต่แซ่บบ่ ข่อยเอาพอดีกินจ้ะ หรือว่า เนื้อไก่ฉีก ข่อย ข่อยว่ากรอบนอกนุ่มในของเพิ่นมันกรอบ มันกรอบไปสำหรับข่อยเนาะ เพราะว่าเนื้อทุเรียนมันเกรด A นะแหม นี่ ข่อยเอาพอดีกินเนื้อไก่ฉีกเขาเอิ้นบ้านเฮา นี่ แต่แซ่บบ่จ้ะ มาเด้อพี่น้องมามามา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ นี่ อืม หวาน มัน เนื้อสุดยอดเลยจ้ะ ร้าน บ้านร้านพะนะ วัยรุ่นทุเรียน อืม อืม มึงเม็ดพี่น้อง อืม โชคดี ซื้อแบบหน่วยกะคุ้ม ซื้อแบบขีดกะคุ้มจ้ะ แล้วแต่ผู้มัก ข้อยโชคดีตรงที่ว่าข้อยได้ ข้อยซื้อแบบหน่วยมานี่ สองหน่วยเด้นี่ ได้เนื้อบักหลายนึง เนื้อแบบหลายแฮงเปลือกบาง อืม เบิ่งเม็ด เม็ดน้อยหน่อย อ่างอ่างอ่าง <laughs> อืม นี่เนื้อ เนื้อไก่ฉีกเขาเอิ่นพี่น้อง เนื้อไก่ฉีกจ้า เข้าปากไปเลยครับ อืม สมใจอีหลีพี่น้อง กินเบิดนี่ก็บ่ต้องกินข้าว <laughs> อืม อืม สองหน่วยเลยพี่น้อง อันนี้เป็นภูของหน่วยแหละ ลองหน่วยที่สอง คือสิแข็งๆเนาะ บ่ได้ว่าอั่นแข็งแบบนั้นหรอกพี่น้อง หมายถึงว่าอั่นมันกรอบนะ อื้อหือ โอ้ย โพดโพดแล้วพี่น้อง วันนี้ตายแล้วข่อยมือนี้ <laughs> สู้จ้ะ สองหน่วย ตีเป็นเนื้อนี่เกือบกิโลเลยนี่เป็นโลเนาะ เนื้อเป็นโลโลนะ อืมเนาะใน เนื้อไก่ฉีกนี่พี่เอิญพี่น้องเขาเอิญ อันนี้บ่เป็นได มันยังกรอบๆอยู่ หวานมัน บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง ปกติข่อยก็สิมีร้านประจำของข่อยอยู่ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นว่าทุเรียนบ่ค่อยดีปานใด ข่อยก็เลยอั่นบ่ได้กินร้านเพิ่นพี่น้องข่อยเลยเปลี่ยนร้านนี่หาอยู่ต้องว่าหลายมื้อเดะ เพิ่งสิมาได้นี่ล่ะ หาร้านที่เพิ่นการันตีเนื้อ และรับเคลมเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นสายกินทุเรียนอะ เพราะว่า แพงกว่ากันนิดหน่อยพี่น้องยอมเสีย ดีกว่าเราไปเสี่ยงกินแบบถูกๆแล้วมัน มันบ่คุ้มอีหลีเด้พี่น้อง อืม แซ่บ ข่อยก็ทั้งเคยขายทั้งเคยกินเนาะมักกินแต่น้อย อืม แซ่บ มักพอดีกิน ข่อยกินเบิดนี่ข่อยก็ว่าข่อยบ่ต้องไปไสอีหลีข่อยนอนอยู่กับหม้อง <laughs> แอ่งๆแซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนะ บ่ได้เอามาอวดมาอ้างมาโชว์หรือมาหยังเอามากินให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเนาะ บ่ได้กินคนเดียวเว้ากันตรงๆ มีทีมงานมีครอบมีครัวเนาะพี่น้องเนาะ เอามากินให้พี่น้องเบิ่งกัน หายหายอยากหายคิดฮอดพุ่นเด้บ่มีไผคิดฮอดข่อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ <laughs> จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้จ้าทุเรียนจ้ะ หน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าของข่อยแล้วล่ะพี่น้องสำหรับปีนี้ ข่อยมักพี่น้องมักอีหลีอีหลอเนี่ย ก็เลยไปซื้อมาจวดอีกรอบจ้า เหลือนี่ก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาเด้อพี่น้องก็สิไปกินต่อ ข่อยกินบ่เบิดอีหลียอมรับ ข่อยซื้อมานี่สองหน่วย ก็กินได้ส่ำสิกินน่ะจ้าพี่น้องจ้าบ่ดราม่าเนาะจ้าเนาะ กินบ่เบิดก็บ่ดราม่าเนาะ ขอเว้าสู่ฟังเนาะก็สิว่าซื้อมาหลายเออซื้อมาอวดมาอ้างบ่แม่นจ้า ถือว่ากินนี่ล่ะจ้าแต่ว่าเอามา ถ่ายคลิปฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชมจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ